นะชาวเน็ตแห่แชร์ครับไอ้ยิ่งยุบยิ่งโตนี่นะท่าทางจะเป็นเห็บหมาหรือเปล่าฮะ <laughs> นะยิ่งยุบยิ่งโตนี่มีแต่เห็บหมานะครับมันยิ่งบีบเนี่ยไหมยิ่งบีบเบ๊ะลูกมันก็ยิ่งแพร่พันธุ์ออกเนี่ยนะ โอ้สงสัยจะเป็นพรรคเห็บหมาครับนะ พอยิ่งยุบยิ่งโตเหมือนเห็บหมาเลยนะครับ ก็เป็นวาทกรรมนะของไอ้พวกนะพรรคส้มล้มเจ้าเนี่ยนะครับเวลามันโดดมันดิ้นมันพลาดมันก็ยุบยุบแล้วไงยิ่งยุบยิ่งโตยิ่งยุบยิ่งโตแหม นะ มันมีแต่ยิ่งยุบยิ่งจะสูญพันธุ์แหละครับ นะมันไม่มีหรอกครับยิ่งโตนะ มันมีแต่จะสูญพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่ากรรมการบริหารพรรคก็โดนตัดสิทธิ์ทางการเมือง10 ปีแล้วก็จะโดนจริยธรรมตลอดชีวิตอีก